สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ MEWRCCLUB เนื่องจากว่าเราเคยพูดเอาไว้นะครับ ว่าเราจะมาทำ Q and A กันนะครับ แล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วนะครับ ผมเพิ่งมีเวลาว่างมาทำนะครับ ขออภัยด้วยที่คลิปออกมาช้าก็ประมาณสัปดาห์กว่า หลังจากที่เราปล่อยเปิดโพลไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบคำถามทุกคำถามที่เราได้รับมานะครับ ผมจะเริ่มจากใน YouTube ที่เป็นโพสต์แรกที่ผมเปิดประเดิมเรื่องคำถามไว้ก่อนนะครับ นั่นคือโพสต์นี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับคำถามแรกครับ ขอถามครับพี่อายุเท่าไหร่ อายุของตัวโมเดลที่ตั้งรอไว้คือ สิบแปด ครับ ส่วนอายุจริงไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ให้เดาว่าผมจบม หก แล้วกันนะครับคำถามต่อไปพี่เล่น Dark Souls ได้ไหม เล่นได้ แต่อาจจะไม่จบนะครับ ถ้าผมเล่นจริงๆคำถามต่อไป พี่ทำเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน Minecraft ได้ไหมครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะสิ กว่าจะเล่นจบแต่ละวันใน Minecraft มันก็นานอยู่นะ เพราะฉะนั้นอาจอันนี้อาจจะไม่ได้จริงๆนะครับ ไปกันที่คำถามต่อไปนะครับ พี่ทำ map สนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดหน่อยหรออาจจะหมายถึงเอ่อ Strongest Battleground ใช่ไหมเอ่อถ้า Strongest Battleground ผมเคยเล่นนะ แต่พูดตรงๆว่าเล่นไม่เก่ง เพราะฉะนั้นไม่ทำครับ Q and A พี่มีแฟนไหมครับ ไม่มีครับ ไม่ต้องหวัง พี่ stream ต่อไปเล่นเกม จี ที เอ ได้ไหมครับ ถึงผมจะมี FiveM ติดเครื่องแต่อันดับแรกมันเป็นของน้องนะครับไม่ใช่ของผม เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องหวังผมไม่เล่นอ๋อใช่ ผมกับน้องใช้คอมเครื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้หายไปให้เข้าใจด้วยว่าแม่งกลับบ้านแล้วมาแย่งคอมผมเล่นขอบคุณครับ Q and A พี่ได้รายได้จากไหนครับ ตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่มีรายได้ครับเอ่อรายได้ส่วนใหญ่ที่ทำจากการ stream เนี่ยจะได้จาก TipMe อย่างเดียว ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าแม่งเป็นรายได้แทบไม่ได้เลยซ้ำแค่สามร้อยอะนับปะละถ้าเอารายได้หลักๆตอนนี้ก็คือไปทำงานพาร์ทไทม์ด้านนอกนะครับ Q and A ต่อไปพี่มีแผนจะทำอะไรครับเอ่อ re-debut ตอนนี้ทำโมเดลใหม่อยู่นะครับกำลังจะหานักวาดวาดให้ ก็ใครที่ใครที่สามารถวาดแยก layer ให้ผมได้นะครับ แล้วก็คิดแบบไม่เกิน สามพัน ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะครับ Q and A พี่อยากจะ collab กับใครเหรอครับ หมายถึงอยากทำ stream ร่วมกับใครครับ เอออยาก collab กับใคร เอาคนแรกเลยพี่เนีย คาสึคาวะคุงคืออยาก collab กับพี่เนียคนแรก ส่วนถ้าสมมุติเอาคนที่ไม่รู้จักและอยาก collab ไอเฮียเขามาสนใจคนช่องน้อยๆของเราหรอกผมอยากทำวีร่วมกับคนในค่ายวัดป่านะจริงแต่ว่าเขาน่าจะไม่สนใจเรานะ อีกคนที่อยาก collab มาก แต่เขาน่าจะไม่มาสนใจเราเหมือนกันก็คือช่องคุณเนกเนียนะครับ Q and A พี่เล่น map Fisch ได้ไหม ถ้าใน Roblox map Fisch map เชียอะไรวะแป๊บหนึ่งนะ เคยเข้าไปเล่นอยู่รอบนึงนะครับ ไม่ไม่ไม่สนุกไม่ชอบตัดทิ้งเลย Q and A พี่อยู่คนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวครับอ่ายังอยู่กับครอบครัวครับผมยัง ยังกินนอนบ้านนี้อยู่นะฮะยังมีพ่อแม่เดินป้วนเปี้ยนด้านหลังได้นะคำถามต่อไปพี่เป็นเกย์ไม่โอเคอันนี้คือคำถามในโพสต์ตัวนี้เดี๋ยวไปโพสต์ต่อไปนะครับแฮชแท็กถามไอ้มิว Q and A พี่เล่นเกมอะไรบ้างเหรอครับทุกวันนี้ถ้าหาเวลาว่างได้จริงๆเกมหลักๆที่ผมจะจับเลยคือ Roblox เพราะนั่งเล่นกับเพื่อนส่วนถ้าเกมที่ผมเล่นจริงๆตอนนี้ผมเพิ่งได้ Xbox Game Pass กลับมาก็ พี สาม อาร์ ครับสนุกดี แนะนำโคตรแฮชแท็กถามไอ้มิวคิดว่าเกม อาร์ วี น่าเล่นไหมอืมทุกวันนี้คือไม่อยากกลับไปเล่นนะครับไม่ใช่ว่าเกมไม่สนุกแต่ขอเออไม่ใช่คอมโทรศัพท์มันพังแล้วเล่นไม่ไหวนะครับ โทรศัพท์ผมแม่งเมมเต็มโอเคอันนี้คือหมดคำถามในส่วนของโพสต์ใน YouTube เรียบร้อย ต่อไปเราจะไปดูคำถามในคลิป short กันนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเมื่อไหร่น้องมิวจะเลิกเล่น Roblox ตอนที่ลุงไม่ชวนเล่นนั่นแหละครับถามไอ้มิวมีสักห้าร้อยให้ยืมไหมอืม ผมกำลังเช็คในกระเป๋าอยู่ครับตอนนี้ไม่มีครับถามไอ้มิววางแผนอนาคตยังไงต่อเกี่ยวกับช่องนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับอยาก re-debut แล้วก็อยากจะทำโมเดลใหม่นะครับเอาให้ช่องมันมีคุณภาพมากกว่านี้นะฮะคำถามต่อไปอันนี้มาหลายคำถามหน่อยนะครับถามไอ้มิวข้อแรกพี่เป็นเกย์ไหมผมตอบไปแล้วไม่ใช่ครับผมครับ ชื่อช่องได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนครับมิวคือชื่อผม อาร์ ซี คือเอ่อย้อนกลับไปสมัยป .สี่ ผมเป็นคนชอบเล่นรถบังคับเพราะฉะนั้นก็เลยถามพ่อว่าควรตั้งชื่ออะไรใน อาร์ วี ดี พ่อเลยบอกว่าอืมเอ็งก็ชอบเล่นรถบังคับเอา อาร์ ซี ไปแล้วกัน แล้วผมก็เลยอยากหาอะไรมาต่อตั้งชื่อ MEWRCC เฉยๆมันก็แปลกๆก็เลยได้คลับมาแทนก็เลยกลายเป็น MEWRCCLUB นะครับ พี่มีเงินให้ผมไหมครับไม่มีครับทุกวันนี้จะหาข้าวกินพี่ยังแทบไม่มีเงินเลยน้อง พี่จะเล่น Apex ตอนไหนครับเอ่อไว้สักวันหนึ่งแล้วกันผมไม่รู้เหมือนกันผมจะได้เล่นไหม Apex ข้อสุดท้ายพี่ชื่อจริงว่าอะไรครับชื่อมิวครับก็จะหมดแล้วกับคำถามใน YouTube นะครับไปคำถามใน TikTok กันต่อคำถามใน TikTok นะครับ พี่เสื้อสีอะไรเอ่อ เสื้อด้านในสีน้ำเงินเสื้อฮู้สีน้ำตาลของครับแฮชแท็กถามไอ้มิวผมหล่อไหมครับไม่รู้สิครับไม่เคยเห็นหน้าแฮชแท็กถามไอ้มิวอยากให้สอนเล่นกีตาร์ครับแค่จะเล่นเองยังลำบากเลยครับอย่าเพิ่งให้ผมสอนใครเลยครับผมครับก็น่าจะหมดแล้วสำหรับคำถามทั้งหมดนะครับที่ผมได้คัดมาอย่าเรียกว่าคัดเรียกว่ากูตอบแม่งทุกคำถามที่ผมเจอเลยดีกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้น่าจะหมดแล้วนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนผมมานะครับตอนแรกอ่ะช่องผมอากาศแบบฉลองสองร้อย sub นะครับแต่อยู่ๆนะครับไม่กี่วันต่อจากนั้นมันขึ้นสองร้อยห้าสิบผมก็เลยแบบอ่ะโอเคได้ไหนๆก็เปิด Q and A ไปแล้วนะครับใครที่อยากฟังผมร้องเพลงเนี่ยผมเห็นนะคนที่มันโหวตแบบ ผมจำได้ตอนผมโหวตแรกอ่ะมันโหวตกันแบบห้าต่อหนึ่งเลยอ่ะฟังผมร้องเพลงอ่ะผมก็เลยอ่ะได้ สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสและอันดับต่อไปต้องรอผมได้ใหม่ๆก่อนขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาตอบคำถามประชาชนนะฮะแล้วก็ มาอัปเดตให้ฟังว่ากูยังรอดอยู่ยังไม่ตายขอบคุณครับ <laughs> ส่วนหลังจากนี้จะเป็นไงต่อไปผมต้องฝากทุกคนมาช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ช่องเรามาถึงสองร้อยห้าสิบ sub ได้เนี่ยเพราะทุกคนทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามนะครับผมมีคนอีก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ติดตามผมนะครับใจผมต้องชักปืนเป็นรอบที่สิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกดติดตามนะครับมันไม่ยากปุ่มง่ายๆกดไปเถอะขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่อุตส่าห์มานั่งฟังผมบ่นนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้ามีโอกาส แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะบอกแค่นั้นแหละ ไปเจอกัน